สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ก็มาแนะนำรถมือสองเข้าใหม่นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z หรือเรียกง่ายๆว่า สี่ ประตูเกียร์ออโต้มาในเลขไมล์ที่ค่อนข้างน้อยมากครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ใครสนใจนะครับ รถกระบะปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น ใหม่สดทุกอย่างราคาดีครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว Z มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ครบๆแบบนี้เลย ทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะครับ หนึ่งสามศูนย์ห้า โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประกันเครื่องเกียร์ มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าครบๆ ใครสนใจหรือมองหาอยู่จัดได้เลยนะครับ คันนี้ฟิล์มเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ครบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าคันนี้คุณผู้ชมเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุด สองเก้า เท่านั้นนะครับ ใครสนใจจัดเข้ามาได้เลยนะครับ ราคานี้ไม่อยากให้พลาดกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดตัวรถมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยคุณผู้ชม อย่างแรกครับผมเรื่องของระบบไฟด้านหน้าครับ ไฟหน้านะครับของตัว หนึ่งจุดเก้า แซด ตัวนี้นะครับ ได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์เลนแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมีมาให้ครบ ไฟ daytime มีมาให้ครบนะครับ กระจังหน้าสวยงามนะครับ กันชนหน้าก็ไม่มีตำหนินะครับ อย่างที่บอกครับว่ารถเนี่ยเลขไมล์การใช้งานคือน้อยจริงๆนะครับ ไมล์แค่ หมื่นหกพัน เท่านั้น สภาพรายละเอียดนี่คือไม่ต่างจากตัวป้ายแดงเลย หรือเพื่อนๆสังเกตตัวโครเมียมด้านหน้าก็ได้นะครับ รอยคราบสะเก็ดหินคราบแมลงเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ใหม่กริบมากๆนะครับ ล้อแม็กเป็นลายใหม่มากับยาง Bridgestone สเปคสวยแม็กขอบ สิบแปด ครับ ยางสเปค สองหกห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นิ้ว ช่วงล่างเราตรวจสอบเราเช็คให้เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านข้างลักษณะแบบนี้เลยนะครับ Highlander เปิดเข้ามาด้านในนะครับ แผงประตูดูได้เลย ไม่มีช้ำเล็บน้องหมาน้องแมวไม่มีให้เห็นสภาพถือว่าดีจริงๆนะครับ คอนโซลหน้าก็ชัดเจนครับ ใหม่ทุกจุดละเอียดสวยงามใหม่ๆแบบนี้ทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับ จอกลางมีมาให้เดี๋ยวออปชั่นเนี่ยผมเล่นให้ดูท้ายคลิป แล้วเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้วยใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าเพิ่งพลาดครับมาดูตัวเบาะกันนะครับ ตัวเบาะสภาพดีเป็นเบาะหนังตัวใหม่ Coolmax จอดตากแดดนานๆเบาะเนี่ยเขาจะไม่อมความร้อนด้วยนะครับ แล้วตัวเบาะนี่คือรายละเอียดดีครับ บอดี้สวยนะครับ ตัวถังสวยทั้งคันรับประกันว่าไม่มีชน เคมสีก็ไม่มีนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังน็อตข้าง เดิมหมดไม่มีถอดไม่มีซ่อมนะครับ แล้วดูด้านในกันต่อครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งอ่าฝั่งหลังซ้ายนะครับ ดูครับ รายละเอียดสวยเป๊ะๆแบบนี้เลย แล้วก็ภายในนะครับ ในส่วนของตัวเบาะหนังแถวหลัง ก็รายละเอียดดีสภาพสวยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบนะครับแอร์หลังมีมาให้แล้วก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี เอ นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีที่เขาเรียกว่าอ่าที่เป็นหูหิ้วนะครับเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสเปคเดิมโรงงานเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่พอครับเดี๋ยวมาให้ดูความใหม่ของตัวด้านหลังเพิ่มเติมกันด้วยนะครับล้อหลังนะครับหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกระบบเบรก เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วก็จะบอกว่าตัวล้อรถนะครับไม่มีริ้วรอยการเบียดเลยนะครับส่วนด้านท้ายท้ายสวยๆครับ มีกล้องถอยนะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์แล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพดีนะครับไม่มีริ้วรอยบรรทุกหนักขีดข่วนรอยแบบฝังลึกลงไปเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับสปอตเม็ดอาร์คด้านข้างซ้ายขวาเดิมๆทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ครับ นะถ่ายให้เห็นค่อนข้างชัดเจน นะครับแล้วดูด้านหลังฝั่งขวากันนี่เลยนะครับหลังขวาก็สภาพดีครับสีสันสวยผิวสีรถเนี่ยตรวจสอบหรือมาเช็คได้เลยนะครับเดิมทั้งคันไม่มีทำนะครับไม่มีเคลมนะครับคันนี้คือสภาพป้ายแดงจริงๆ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่ๆดูป้ายสคบได้ นะครับวุฒิขายตามราคาบริษัทเป๊ะวุฒิไม่ได้บวกราคาเพิ่มเพื่อกินเงินลูกค้าวุฒิไม่มีนะครับวุฒิขายตามราคาบริษัทข้อมูลตรงกับป้ายสคบที่บริษัทตั้งไว้ทุกอย่างทั้งหมดเลขไมล์ก็แท้รับประกัน confirm นะครับมาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับแดดเริ่มแรงแล้วนะครับ อ่ะ ด้านหน้าครับด้านในลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับพวงมาลัยนะครับเดิมๆแบบ multifunction อ่ะแบบนี้ครับ นี่นะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้นะครับหรือว่าจะควบคุมจอตรงกลางนะครับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับปรับโหมดต่างๆคลิกดูรายข้อมูลรายละเอียดนะครับผ่านตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็เรื่องของตัวจอกลางนะครับพลาสติกยังไม่แกะใช้อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งนะครับว่าค่อนข้างใหม่มากแล้วก็ตัวจอเนี่ยมีบลูทูธแล้วเรียบร้อยใช้งานง่ายตอบโจทย์ครับออปชั่นไม่มีอะไร ยุ่งยากซับซ้อนหรือว่าใช้งานไม่ได้นะทุกอย่างใช้งานได้แบบปกติครบถ้วนทุกอย่างทุกประการอย่างแน่นอนครับถัดมาในเรื่องของระบบแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับหายห่วงนะครับรถไมล์แค่ หมื่นหกพัน นะครับไม่มีอะไรที่มันจะไม่ใหม่อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือเลขไมล์ครับ ไมล์หมื่นหกพันเท่านั้นเองนะครับครบแล้วก็เรื่องของระบบเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดขึ้นลงทางลาดชันให้ลูกค้าด้วย นะครับ ดึงลงมาหนึ่ง step ก็จะเป็นตัวกล้องถอยนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ถอยก็จะติดให้อัตโนมัติลักษณะแบบนี้เลย นะครับแล้วก็มีที่วงที่วางแก้วน้ำด้านในสวยหลังคาไม่มีริ้วรอยคำริ้วรอยเจิมนะรอยขีดเขียนต่างๆไม่มี นะครับบังแดดของเดิมมีกระจกให้มีไฟส่องสว่างนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครบสมบูรณ์นะครับที่ใส่แว่นตามีให้แล้วก็ไฟในเก๋งติดครบครับแบบนี้เลย นะส่วนของตัวบังบังแดดมีกระจกให้แบบนี้ ครบๆนะแล้วก็ไฟส่องสว่างหลังคาก็ติดครบสมบูรณ์แบบนี้ทุกอย่างทั้งหมดเลย นะครับสวยงามครับคันนี้ไมล์แค่หมื่นหกซื้อไปใช้งานได้เลยยาวๆนะครับตัวเก๊ะมีให้เช่นเดิมไฟตัดหมอกติดปกตินะครับแล้วก็กระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็พับไฟฟ้าได้แบบนี้ นะกลางเข้ากลางออกใช้งานได้ปกติ นะครับปรับหน้าเลนได้หมดทุกอย่างทุกฟังก์ชันนะครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับได้หมดนะเนี่ยซ้ายขวาขึ้นลง ครบครับใช้งานง่ายครับไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็รถสวยจริงๆคันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันคุณผู้ชม นะครับเรียวๆคลิปนี้ อ่ะ มา หน้าห้องเครื่อง อึ๊บ อ่า คันนี้เดิมจริงๆนะครับเดิมแบบเดิมทุกจุดจริงๆเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันนะครับน็อตเดิมๆไม่ขันไม่ไขนี่ครับฝากระโปรงแก้มข้างก็เดิมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคานหน้าปีกครบๆนะครับฝั่งขวาก็แบบนี้ครับ รอยตาไก่นะครับเดิมโรงงานทุกจุดนะครับแล้วก็รอยปีกด้านข้างนะครับซ้ายขวาก็ครบสมบูรณ์นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมทุกอย่างนะครับรับประกันได้ครับรถเดิมนะครับเรามีการตรวจสอบมากถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการครบไม่เดิมตรวจเจอเราซื้อคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกัน confirm มาตรฐานเพชรยนต์เนาะเปิดมายาวนานถึงยี่สิบหกปีรถสวยเกรด A แน่นอนรับประกันนะครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับเทอร์โบเดิมทุกอย่างของเดิมไม่เคย remap หรือว่า reflash เครื่องยนต์ทุกอย่างเดิมโรงงาน standard นะครับใครสนใจนะครับกับตัว Isuzu D-Max สี่ประตูยกสูง นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้รีบติดต่อเข้ามาครับวันนี้เสนอขายราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวกระบะรุ่นไหนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆคันถัดไปอย่าลืมหากสนใจรีบติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า ครับผม